บ้าง
สิบกระปุกเลยเหรอ
สิบกระปุกเลย
สิบกระปุก
เอ๊ะ
ยังไม่เออ
ส่งท้ายไล่ปะ
แปลกๆนั่นนี่ให้เยอะดิ
กระปุกเดียวเอาไม่อยู่หรอคะหรือยังไง
ก็
มันเป็นยังไงครับพี่ปุ้ย
หนูหนูหนูไม่หนูไม่พองขนาด
ไม่ใช่ค่ะ
หนูเริ่มหนูเริ่มคิดแล้ว
นั้นเลยเหรอ
กระปุกเดียวมันเอามาได้หรอ
นี
ทุกคนกระปุกกระปุกหนึ่งนะใช้สัปดาห์หนึ่งใช้หนึ่งแค่หนึ่งถึง
่
อ่า
สองครั้งแค่นั้นไม่ได้ใช้ทุกวันนะทุกคนนะ
ขัดเป็นประจำผิวจะเนียนกระจ่างใสเลยค่ะจากคนที่ตัวตัวค้ำๆตัวดำๆนะมาใช้ตัวเนี้ยกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนเหมือนผิวเด็ก
ใช่ ใช้ระหว่างอาบน้ำได้เนาะ
ใช้ระหว่างอาบน้ำได้เลยค่ะ
ก็ขัดไปร้องร้องเพลงหนึ่งเพลงปะ
ได้ใช่ไม่เหลืองติดเล็บด้วยโชว์เล็บด้วยค่ะเล็บไม่เหลือง
จบเพลงหนึ่งพอดี ไม่เหลืองไม่เหลืองจริงๆ
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะยืนยันออเดอร์นะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะ
เล็บไม่เหลืองนะไม่ใช่ว่าใส่สารกันใส่สารสีแล้วแบบเล็บเหลืองแบบเนี้ยเป็นขมิ้นอะไรยังไม่เอานะ
คะ อันนี้หรือเปล่า
เห็นไหมเล็บไม่เหลือง
เอียงก่อสีผสมอาหารหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่
เออ
เล็บไม่เหลืองนะโชว์ปุ๊บก็เลยเหลืองบือ
ไม่แต่
<laughs> กูโดนอะนะ
ชำระเงินได้เลยนะคะ
บางยี่ห้อเหลืองเนาะเหมือนเหมือนปลาหมึกย่างอ่ะ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ
เออ
ไม่ได้ราคานี้แล้วนะ
โอเควันนี้หายเครียดและทำงานมาไปกลับเลิกไร
กดตะกร้า มา พี่เครียดพี่ก็โทรหาหนูก็ได้
พี่แบรนด์ผมเครียดแบรนด์ผมมันมันตลกขนาดนั้นเหรอช่องผมไม่ค่อยตลกนะพี่ผมว่า
โอเคโอเคฮะ
ถ้าพี่เครียดพี่ก็โทรหาหนูก็ได้เดี๋ยวหนูเล่าอะไรให้ฟัง
เยอะอยู่
กดยืนยันออเดอร์ได้เลยนะคะปกติไม่ได้ราคานี้
เยอะอยู่พนักงานผมตลกกว่านี้อีกเออ
รอ
นะ
ยังไงนะครับผมฝากด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นสครับของคอสมิกนะครับผมว่าจะเป็นสครับแบบขมิ้นไพรสดนะครับผมสครับ
ครับชาเขียว
กรีนทีชาเขียวนะครับผมตัวนี้สองอย่างนี้นะครับผมจากปกตินะครับผมราคาสองร้อยเก้าสิบแต่วันนี้เหลือเพียงแค่
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
สองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีทั้งสองกลิ่นสองแบบเลยนะครับผมสองรสชาติแต่กินไม่ได้นะนะครับผมอันนี้เป็นกลิ่นเป็นสูตรไพรสดนะครับผมสมุนไพร
สองรสชาตินะ ไม่ใช่สองรส
ขมิ้นไพรสดนะครับผมแล้วก็เป็นรสชาเขียวสองสูตรชอบกลิ่นไหนหรือว่าผมเชียร์ให้ใช้สองกลิ่นเลยคุณถูกใจทั้งสองกลิ่นแน่นอนนะครับผมสองเก้าศูนย์เหลือเพียงแค่
สองสูตร
สองสามเก้า
สองสาม
สองสามเก้าส่งให้ฟรีจ้า
หมดจะหมดแล้ว สุดท้าย
ลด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 ไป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 
พี่ปุ้ยรอดแล้วรอด
รอด
ไม่เอางี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไหวเวลาไม่ทันมันมันเหลืออีกห้าทีใช่ไหม
ใช่
เออ
ผมจะถือไปรถตู้ให้ไปด้วยเออผมจะขึ้นรถไปด้วยให้มันให้มันจบห้าทีนี้เนาะ
โอเคได้อุ้ยขอบคุณมากเลย ได้ได้ได้โอเค
พี่น้อง
อ่ะพี่น้อง
พี่น้อง
ไป
อ่ะใส่กระเป๋าให้เราเร็ว
ส่งส่งพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่ กระเป๋าฉันดี
ส่งพี่เดี๋ยวเก็บให้
ใช่
เก็บให้
เออเก็บให้
ใช่ภาษา
พี่น้อง
เดี๋ยวเก็บให้ใช่ภาษา
อันนี้เดี๋ยวผมถือต่อผมผมขายต่อนะพี่นะ
เออ โอเคโอเคครับขอบคุณครับ
ผมขายต่ออีก
ล่าสุดพี่ปุ้ยบอกว่าเดี๋ยวเก็บให้ตอบใช่ภาษา
ใช้ซี อีโออีกเออ
ขอบคุณนะ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้นะคะเดี๋ยวจะเก็บนะคะ
จ้าอันนี้เลยนะครับผมสองสามอะไรนะสองสาม
สองสามเก้าค่ะจากสองเก้า
สองสามเก้านะ
ศูนย์
ศูนย์
สองสามเก้าสองสามเก้าถอยรถตู้ถอยรถตู้ถอยรถตู้
เออ จากสามเก้าศูนย์
จากสามเก้าศูนย์
โอเครีบกด
จากสามเก้าศูนย์วันนี้เรายังมีเวลาอีกอยู่เสียที่นะครับผมอีกสามเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ไม่ขายขายสอง
สามเก้า
สองสามเก้า
สองสามเก้า โอ้เป็นบ้าอะไรมันเนี่ยสองสามเก้าหนีลูกค้าแล้วเขาบอกสองสามเก้านี่คือ พี่น้องให้ดูไปเบิ้งแขนด้วยระหว่างรถตู้ถอย
ดูแกทุ่มเท
ระหว่างรถตู้ถอยนะครับผม ที่สำคัญนะครับดูผิวผมอ่ะ พี่บางแสงผมมืดมาก โอเค thank you very much everybody ดู ถ้าเกิดล้างหน้าออกมานะแขนขาวกว่าหน้า ถ้าเกิดล้างหน้าออกมานะแขนขาวกว่าหน้า ตัวนี้เลยนะครับผมสครับผิวกายน้องงามขางามแขนอะไรเงี้ยตามหลังขัดหลังขัดอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้หอมมากไม่กัดผิวไม่ทำร้ายผิวแล้วที่สำคัญเม็ดมันละมุนมากเนื้อของสครับน่ะละมุนมากนะครับผมของคอสมิกนะครับผมเป็นชาเขียวและสับขาขมิ้นไพรสดเออขมิ้นไพรสดนะครับพี่น้องตัวนี้เอาอยู่เลย เอาอยู่เลยผมอยากให้ลองทั้งสองแบบเลยทั้งสองสูตรเลย วันนี้ใช้อ่าขมิ้นพรุ่งนี้ใช้ชาเขียวนะครับผมแล้วอีกสามนาทีนะครับอีกสามนาทีรถตู้ถอยยังเปิดไฟยัง ขอบคุณนะพี่นะอัปเดตน้องอัปเดตกับน้องบาสเด้อ ลืมอย่างบ่นี่
ไปขับรถดีๆพี่มาเดียว
ขอบคุณมากมากค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะเสื้อดำ
ยังสามารถกดตะกร้าได้อยู่เพราะตอนนี้เรายังมีราคาอยู่พี่น้องสองสามเก้า
เดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากมากนะคะ
สองสามเก้า
ขอบคุณค่ะ
กระเป๋าฉันดิ ไอโฟนสวมอยู่ไหน อยู่พื้นดิ
บาสเก็บหรือยัง
อยู่บอยบอยเอามาให้ไหนอยู่พื้นแม่อยู่พื้น
ไอ้พวกล่ะ
ไอโฟนสวมของบอยไปอยู่ไหนเอามาเอามายังสามารถกดได้อยู่นะครับผมตอนนี้เออกดเลย
อ่า มาเลยจ้ากดเลยค่ะ
เรายังอยู่บ้านเราแต่บ้านเรามันอาจจะขยับนิดนึงเพราะว่ามันแผ่นดินไหวช่วงนี้นะครับ
อ่า
ครับเจอกันครับสวัสดีครับ
เนี่ยตอนนี้เวลาเหลืออีกสองนาทีสองนาทีสี่สิบวินะครับผมสองนาทีสี่สิบวินะครับผมกับคอสมิกสมุนไพรเข้มข้นนะครับผมไปสู่สครับไพรสดตัวนี้เมื่อกี้ทำไปแล้วทั้งสองแขนแขนฝั่งซ้ายเป็นไพรสดฝั่งขวาเป็นชาเขียว
ค่ะ ขมิ้นไพรสดเขาจะมีมีทั้งขมิ้นแล้วก็มีไพรสดผสมกันนะคะ
ใช่ ใช่
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นชาเขียวผสมอะโวคาโด
ใช่ โอ้
เป็น Wi-Fi หรือเป็นเน็ต
เป็นเน็ตจ้าพี่
อ่านะคะอ่ะช่วงนี้ทุกคนค่ะยืนยันออเดอร์ยืนยันออเดอร์แค่นั้นขอแค่นี้นะ
ใช่ แล้วกระปุกเนี้ยจากราคาสองเก้าศูนย์เหลือเพียงแค่สองสามเก้า
อ่า
สองสามเก้าเลยใครปิดบ้านให้ใช้ลูกค้าปิดให้ คือตอนนี้บ้านให้ลูกค้าปิดให้แล้วไฟล่ะ
ให้ลูกค้า
ลูกค้าเก็บให้
เออ
เดี๋ยวตอนเรากลับมาค่อยมาดูอีกทีนึง
ใช่ลูกค้าเก็บไฟให้ล็อกบ้านให้ด้วยวันนี้
โปรโมชั่นพิเศษค่ะ
โปรพิเศษลูกค้ามาปิดไฟปิดประตูล็อกบ้านให้ด้วยแล้วส่งรูปรายงานให้หน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวให้ยามมาดูอีกทีนึงเออ่เดี๋ยวยามส่งท้ายอีกทีนึงมีเบอร์ยามอยู่ไม่ต้องห่วงนะบ้านเรายังไม่มีอะไรขโมย
เออ ใช่ใช บ่มีอีหลี
ไม่มีอะไรเลยพัดลมตัวเดียว
แต่เราต้อง
ยืนยันออเดอร์นะคะยืนยันออเดอร์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะทุกคนค่ะพี่เขาน่ารักมาก
ใช่ ลูกค้าน่ารักนะใช่เพราะว่ากินทีตัวนี้คือเป็นสครับจากแบรนด์เขาขายดีมากขายว่าแสนเป็นหลายแสนกระปุกแล้ว
เขาขายมาเกือบ
สองแสนสามแสนกระปุกแล้ว
เกือบสิบปีแล้วที่เขาทำ
ใช่